สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจจากเรื่องเล่ห์รักวังคุนหนิงมาฝากหลายๆท่านที่สนใจนะคะ เจียงเฉื่อหนิงนั้นนะคะ ก็จะไปเสนอตัวให้กับเชี่ยเหวยด้วยล่ะค่ะเมื่อชาติที่แล้วนะคะ แต่ว่าเชี่ยเหวยของพวกเรานะคะ พระเอกก็เตะนางออกจากเตียงไปนะคะ แล้วก็เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องราวของโจอินจือด้วยล่ะค่ะ ก็จะมาเล่าถึงความน่ารังเกียจนะคะ กับพฤติกรรมของโจอินจือในชาติก่อนด้วยนะคะ ในพล็อตเรื่องนะคะ ที่เป็นพล็อตละครเราก็ดูมาเรื่อยๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วในช่วงของชาติก่อนไม่ค่อยจะปรากฏฉากออกมา ให้พวกเราเห็นในรายละเอียดมากสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องนี้นะคะสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็จุดที่เป็นแบบว่าหลักของเรื่องเลยนะคะ ในช่วงแรกเลยก็คือตระกูลเหยียนนะคะ ถ้าเกิดว่าตระกูลเหยียนนั้นถูกล่มสลายไปเหมือนเมื่อชาติที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเหยียนหลินนะคะ ก็ต้องกลับมาแล้วก็มาแก้แค้นเจียงเฉื่อหนิงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในชาตินี้เมื่อเจียงเฉื่อหนิงได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพขึ้นมา นางนั้นก็ตั้งใจมั่นเลยค่ะ ว่าข้านั้นจะเป็นคนดีแล้วข้านั้นก็จะไม่ไปเป็นฮองเฮาแล้วนะคะ ก็ต้องมาช่วยตระกูลเหยียนก็คือช่วยเหยียนหลินไม่ให้ตกไปอยู่ ในภาวะแบบนั้นสถานการณ์แบบนั้นเหมือนเมื่อชาติที่แล้วของนางค่ะ เจียงเฉื่อหนิงเมื่อชาติที่แล้วนะทำสิ่งชั่วร้ายมากมายในชีวิตก่อนของนางเลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเจียงเฉื่อหนิงนั้นรักษาตำแหน่งฮองเฮาในชีวิตก่อนของนางไว้ได้อย่างไรนะคะ นางใช้วิธีการใดบ้างค่ะ แม้ว่าทางด้านเซินเจียซึ่งเป็นฮ่องเต้นะคะ แต่งงานกับนางก็คือจะเข้าข้างนางจริงๆ แล้วก็ช่วยพานางขึ้นสู่ตำแหน่งจักรพรรดินีหรือว่าฮองเฮาได้เนี่ย แต่ถามว่าเจียงเฉียหนิงศัตรูเยอะไหมนะคะ เรียกได้เลยว่าศัตรูหมายเลขหนึ่งของเจียงเฉียหนิงเยอะมากๆค่ะ โดยเฉพาะที่มาจากตระกูลเฉียนะคะ ถือได้ว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง แล้วก็ไทเฮาเนี่ยแหละค่ะ องค์ไทเฮาเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งนะคะ แบบใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีเฉียซูอีกต่างหากนะคะ แท็กทีมกันค่ะ ซึ่งพวกเขาทุกคนต่างก็เป็นคนที่มีเล่ห์กลคือเจ้าเล่ห์มากๆ เพทุบายนะคะ ทีนี้เมื่อพวกเขานั้นได้อยู่ใกล้ๆกับเจียงเฉียหนิงเนี่ย โอ้โหค่ะ ลุมกันสุดๆเลยนะคะ ความจริงแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เจียงเฉียหนิงนั้นมีการนั่งอยู่บนบัลลังก์ของการเป็นฮองเฮาได้อย่างมั่นคงนั้นนะคะ มีการช่วยเหลือของคนสองคนค่ะ นั่นก็คือลูกน้องของนางนะคะ คนแรกก็คือโยฟางอินนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคนรับใช้นะคะ ที่แบบให้การสนับสนุนทางด้านการเงินแค่เจียงเฉียหนิงนะคะ เพราะว่าโยฟางอินนั้นเธอรวยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ตัวของเจียงเฉียหนิงนั้นก็ได้รับความโปรดปรานจากท่านจักรพรรดิเซินเจียด้วย แล้วก็ทางด้านของ พลังทางด้านการเงินนะคะของโยฟางอินนั้นก็ช่วยเจียงเฉียนหนิงไว้ได้ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะทางด้านของเจียงเฉียนหนิงนั้นยังมีนะคะเฉียติงเฟยแล้วก็โจอินจือเนี่ยมาเป็นพวกอีกด้วยนะคะเมื่อชาติที่แล้วค่ะสิ่งที่ต้องกล่าวถึงก็คือว่าทางด้านของเชี่ยติงเฟยนั้นนะคะไม่ใช่เซี่ยเหวยตัวจริงซึ่งก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือเป็นเชี่ยติงเฟยตัวปลอมนั่นเองค่ะแต่ว่าการยืนหยัดนะคะแต่เป็นฝ่ายยืนหยัดของเซี่ยเหวยแล้วก็ถูกส่งเข้าไปที่ตระกูลเชี่ยโดยทางด้านของอ๋องผิงหนานค่ะแล้วก็นำตระกูลเชี่ยทั้งหมดเข้าสู่สภาวะที่เรียกได้ว่าตื่นตระหนกนะคะละส่ำละสายกันไปหมดเลยทีนี้ค่ะทุกคนนะคะก็ต้องรู้จักโจอินจือซึ่งเป็นคนที่สองคนนี้ก็ช่วยทำให้นางเอกของพวกเรานั้นนะคะอยู่บนตำแหน่งของฮองเฮาได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเช่นเดียวกันเพราะคนคนนี้ก็มาทำงานให้กับเจียงเฉียนหนิงด้วยนะคะแต่ทีนี้นะคะเดิมทีเลยเนี่ยโจอินจือนั้นเขาเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่รู้จักกับทางตระกูลเจียงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าก็ถูกลดตำแหน่งลงไปนะคะพร้อมกับว่านเหนียงก็ไปอยู่ที่บ้านนอกนั่นแหละค่ะซึ่งเป็นท่านแม่บุญธรรมแล้วกันนะคะเป็นท่านแม่บุญธรรมเป็นอนุของท่านเจียงนะคะแล้วก็เอาเจียงเฉียนหนิงนั้นไปเลี้ยงที่ชนบทค่ะอย่างไรก็ตามนะคะโจอินจือนั้นเนี่ยก็ได้กลับมาพร้อมกับเจียงเฉียนหนิงคือกลับมาที่เมืองหลวงโดยเขานั้นก็อาสาเป็นผู้ที่ เป็นอารักขามานะคะคือ ไม่ให้เกิดอันตรายนั่นแหละก็เดินทางมาพร้อมๆกับเจียงเฉียนหนิงตอนที่นางเดินทางเข้าเมืองหลวงนะคะด้วยเหตุนี้นะคะทำให้เขานั้นที่มีความสัมพันธ์อยู่กับตระกูลเจียงเนี่ยเขาก็ใช้ชื่อของตระกูลเจียงอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะในการที่จะเข้าไปหาตำแหน่งราชการอะไรก็ได้ค่ะก็เริ่มไต่เต้าเข้าไปนะคะแล้วได้เข้าไปทำงานในจวนของหยงอี้โหนะคะทีนี้จากนั้นค่ะโจอินเจอก็ได้รับนะคะการเลื่อนตำแหน่งจากทางด้านของชิงอูนะคะก็คือ หน่วยงานของชิงอูซึ่งสังกัดตระกูลเฉียนเนี่ยแหละค่ะตอนแรกนะคะเขาก็เริ่มแบบว่าในระดับที่ต่ำก่อนจากนั้นเขาก็เริ่มขึ้นไปเลื่อนขั้นเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นไปถึงระดับ6นะคะซึ่งเขานั้นต้องมีเหมือนกับดูแลประมาณคน100ครัวเรือนเป็นระดับแบบ 5,000 ครัวเรือนนะคะถือว่าเป็นการไต่เต้าที่เลื่อนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วนะคะจากโครงเรื่องนะคะของชีวิตที่เราเห็นของเจียงเฉียนหนิงเนี่ยแหละค่ะก็ไม่ยากเลยนะคะที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวโจอินจือนะคะก็มักจะเริ่มจากการที่ไปพักพิงนะคะใบบุญของตระกูลเชี่ยก่อนค่ะซึ่งตอนแรกก็เป็นเชี่ยหยวนนี่แหละนะคะจากนั้นนะคะก็โดนทางด้านตระกูลเชี่ยส่งไปเพื่อไปเป็นสายอยู่ใน ตระกูลเหยียนนะคะไปเอาแบบว่าตาประทับหรืออะไรแบบนี้ของทางเหยียนมู่มาค่ะว่าจะต้องหาให้ได้ว่าเหยียนมู่นั้นเกี่ยวข้องนะคะใส่ร้ายหรืออะไรก็ได้แต่ต้องหาหลักฐานให้ได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับอ๋องผิงหนานค่ะซึ่งเป็นกบฏนะคะดังนั้นเนี่ยตระกูลเหยียนก็เลยถูกทำลายค่ะเพราะฉะนั้นชาติที่แล้วนะคะไอ้เจ้าโจอินจือนี่แหละเป็นตัวการสำคัญเลยค่ะที่ทำให้ตระกูลเหยียนนั้นนะคะต้องถึงข่าววิบัตินะคะเพราะว่ามันหาหลักฐานมันเอาตาประทับนะคะของทางด้านเหยียนมู่ไปได้ค่ะดังนั้นแล้วทางโน้นก็แหมคัดลอกเลียนแบบลายมือแล้วก็ประทับตาของจริงลงไปนะคะก็ไม่มีทางที่ตระกูลเหยียนจะปฏิเสธได้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นตราประทับของตระกูลเหยียนจริงๆนะคะจากนั้นนะคะก็คือการเข้าไปในตระกูลหลินเนี่ยเราก็ดูเหมือนในทีวีเลยค่ะดูเหมือนที่เราเห็นเลยนะคะคือเหยียนหลินนั้นเป็นคนที่แบบเหมือนกับมีความคิดใส่ซื่อก็ไม่ได้ระแวดระวังนะคะผู้ชายคนนี้เลยค่ะก็มีความเรียกได้ว่าพอถูกแนะนำให้รู้จักเหยียนหลินแล้วนะคะ ก็มีความสนิทสนมกันนะคะซึ่งผลงานนะคะอันยิ่งใหญ่ของโจอินจือผลงานแรกก็คือทรยศต่อตระกูลเหยียนแล้วก็ทำให้ตระกูลเหยียนถูกฆ่าล้างโคตรไปนี่แหละค่ะแต่ถามว่าเจียงเฉียนหนิงรู้ไหมณจุดนี้เจียงเฉียนหนิงยังไม่รู้นะคะเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยเจียงเฉียนหนิงไม่รู้เลยละค่ะทีนี้ต่อมานะคะเมื่อเจียงเฉียนหนิงนั้นได้แบบว่าปฏิเสธเหยียนหลินไปแล้วนะคะเพื่ออำนาจเนี่ยก็แต่งงานกับเซินเจียขึ้นมาแล้วค่ะโดยธรรมชาติแล้วนะคะเหยียนหลินแล้วก็เซี่ยเหวยนั้นก็คิดว่าเจียงเฉียนหนิงนั้นเป็นพวกเดียวกันกับโจอินจือที่ทรยศต่อตระกูลเหยียนนะคะเพื่อนๆดังนั้นแล้วในสายตานะคะของเซี่ยเหวยแล้วก็เหยียนหลินนั้นไม่ได้มองเจียงเฉียนหนิงว่าดีค่ะทั้งๆที่พวกเขานั้นก็รักนางอยู่อย่างลึกซึ้งนะคะสิ่งที่เหยียนหลินเองไม่รู้อะค่ะก็คือว่าเจียงเฉียนหนิงนั้นนะคะยอมรับโจอินจือมาเป็นพวกของนางแล้วก็เอาไปใช้ในวังเนี่ยเพราะว่านางนั้นไม่รู้จริงๆว่าโจอินจือเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ตระกูลเหยียนเดินทางมาถึงจุดจบของตระกูลแบบนั้นค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นางเอกของพวกเราโดนเข้าใจผิดนะคะแต่ก็เป็นการเข้าใจผิดโดยเหยียนหลินนั่นเองค่ะก็เอาเป็นว่านะคะต่อมาค่ะในเวลานั้นนะคะเป็นเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นจะต้องมีโจอินจือเอาไว้ใช้งานค่ะคนหนึ่งมีเงินนะคะก็คือโยฟางอินแล้วก็อีกคนหนึ่งใช้แรงก็คือโจอินจือแล้วโจอินจือนั้นก็มาสวามิภักดิ์ต่อเจียงเฉียนหนิงในชาติที่แล้วเพราะว่าเจียงเฉียนหนิงนั้นมีตำแหน่งเป็นถึงจักรพรรดินีนะคะเป็นฮองเฮาค่ะไอ้คนนี้นะคะมันเป็นพวกไต่เต้าค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องหาที่พักนะคะที่เป็นล่มโพล่มไทรที่มีอำนาจนั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาค่ะด้วยความที่นะคะนางใช้โจอินจือไปทำงานนั่นแหละค่ะแต่ว่านะคะโจอินจือนั้นโดนนะคะทางด้านกรมอาญานั้นจับได้ว่าทำผิดค่ะทีนี้ค่ะก็ถึงจุดที่เจียงเฉียนหนิงนั้นต้องไปขอร้องนะคะจางเจอเป็นการส่วนตัวเลยว่าให้ช่วยโจอินจือหน่อยปล่อย โจอินจือไปหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดโจอินจือนั้นถูกจับแล้วก็มาไต่สวนได้เนี่ย โจอินจือจะต้องพาดพิงไปถึงตัวนางแน่ๆแล้วก็จะทำให้นางนั้นได้รับโทษแล้วก็ต้องหลุดออกจากเก้าอี้นะคะบัลลังก์ของความเป็นจักรพรรดินีค่ะจางเจอนั้นนะคะด้วยความแบบว่าด้วยความรักนางเอกแล้วก็นางเอกก็สัญญาแล้วว่านางจะเป็นคนดีนะคะเขาก็เลยช่วยค่ะแต่ว่าการช่วยในครั้งนี้ก็ต้องจ่ายราคาแพงนะคะเขานั้นก็ต้องเสียทั้งเกียรตินะคะแล้วก็เข้าไปติดคุกค่ะคุณงามความดีที่เป็นขุนนางตงฉินมาโดยตลอดนะคะก็สูญเสียไปจากการที่ต้องมาช่วยนะคะให้โจอินจือนั้นหลบหนีออกไปได้ไม่มีความผิดทางด้านคดีนะคะเพื่อที่จะทำตามที่เจียงเฉียนหนิงนั้นขอร้องค่ะจากเนื้อเรื่องนะคะพื้นเพของโจอินจือเนี่ยก็เป็นแบบว่าคนที่โนเนมมากๆมาก่อนเลยนะคะเขานั้นเป็นคนที่แบบมีความทะเยอทะยานขั้นสุดค่ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่สามารถจะไปประมาทเขาได้เลยนะคะถึงแม้ว่าพื้นเพที่บ้านเกิดหรือว่าฐานะอะไรแบบนี้จะเกิดมาแบบต่ำต้อยนะคะแต่ว่าเขานั้นก็มาแสวงหาแล้วก็ได้มากขึ้นมากขึ้นค่ะเขานั้นนะคะแลกทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะฆ่าม้าอันเป็นที่รักของเขาสุดๆนะคะเดิมทีเนี่ยเขาเคยจงรักภักดีต่อเจียงเฉียนหนิงค่ะแต่ก็บอกว่าเขานั้นก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาจะเห็นได้ว่าเขาเก็บทั้งเงินสะสมเอาไว้นะคะแล้วก็ เรียกว่าเหยียบเรือหลายๆแคมค่ะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปหาเซี่ยเหวยก็เข้านะคะแต่ว่าเซี่ยเหวยนั้นน่ากลัวเกินไปสำหรับโจอินจือนะคะก็เลยอยู่ไม่ค่อยนานแล้วค่ะก็เลยอยู่กับเจียงเฉียนหนิงซึ่งเป็นผู้หญิงซะมากกว่านะคะเจียงเฉียนหนิงนั้นนะคะก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเอาชนะใจของโจอินจือเช่นเดียวกันค่ะแต่ก็น่าเสียดายที่มันก็ไม่มีผลใดๆนะคะในงานต้นฉบับนะคะทางด้านของโจอินจือนั้นนะคะในชาติที่แล้วก็ถูกตัดศีรษะโดยเหยียนหลินนะคะในชาติแรกค่ะตายไปสำหรับโจอินจือนะคะส่วนทางด้านของเจียงเฉียนหนิงนั้นก็จะถูกหักหลังเช่นเดียวกันค่ะในชีวิตนี้นะคะเพราะฉะนั้นในชีวิตนี้นะคะจะเป็นฝีมือของเจียงเฉียนหนิงของพวกเราที่เป็นผู้ฆ่านะคะโจอินจือเพราะว่าแก้แค้นให้กับโยฟังอินนั่นเองค่ะทีนี้มาถึงประเด็นที่เป็นฉากที่เจียงเฉียนหนิงนั้นไปเสนอตัวให้กับเซี่ยเหวยบ้างนะคะในชาติก่อนหน้านี้นะคะเจียงเฉียนหนิงประสบความสำเร็จในการที่จะแบบรักษาตำแหน่งของนางได้โดยการที่รับสมัครคนจำนวนมากนะคะมาไว้เป็นฝ่ายตัวเองค่ะตระกูลเชี่ยนั้นนะคะก็ถูกทำลายไปโดยเซี่ยเหวยก็เหมือนกับว่าเซี่ยเหวยนั้นก็ช่วยนางอีกด้านหนึ่งนะคะทีนี้ในเวลาต่อมาค่ะถึงแม้ว่าทางด้านตระกูลเชี่ยซึ่งเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเจียงเฉียนหนิงนั้นนะคะได้ถูกกำจัดไปแล้วโดยเรียกได้ว่าโดย นางนั้นได้ผลประโยชน์จากการกระทำของเซี่ยเหวยกับเหยียนหลินแล้วกันนะคะ เจียงเฉียหนิงก็ถือได้ว่าได้รับชัยชนะแบบเป็นตาอยู่ไปนะคะสำหรับจุดนี้ค่ะ แต่ช่วงเวลาดีๆนั้นมันก็มีอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าเซี่ยเหวยกับเหยียนหลินน่ะก่อกบฏแล้วก็ไม่ได้ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีความคิดเห็นดีๆ ไม่ได้มองเจียงเฉียหนิงในแง่ดี ถึงแม้ว่าจิตใจของพวกเขาจะรักเจียงเฉียหนิงก็ตามนะคะ เมื่อเซี่ยเหวยกับเหยียนหลินนั้นก่อกบฏแล้วก็ยึดได้หมดแล้วนะคะ ก็ตรึงกำลังไว้ค่ะ ทางด้านของเจียงเฉียหนิงซึ่งเป็นฮองเฮานั้นก็ถูกกักบริเวณเอาไว้ในพระราชวัง คุนหนิงนั่นแหละนะคะ ทีนี้เพื่อความอยู่รอดค่ะ เจียงเฉียหนิงนั้นรู้สึกแบบกังวลใจสุดๆเลยนะคะ นางก็เลยตัดสินใจทำเรื่องที่น่าละอายมากๆนะคะ ก็ทำหลายเรื่องค่ะเพื่อนๆ แม้กระทั่งนะคะ แบบว่าเสนอตัวเองเนี่ยเข้าไปในอ้อมแขนของเซี่ยเหวยก็คือแบบว่าไปเสนอตัวนะคะ ประมาณว่าเอาข้าไหมประมาณนี้นะคะ ก็แน่นอนว่านะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีเซี่ยเหวยเนี่ยแหละค่ะ ก็พอเข้าไปนะคะ ในเวลานั้นคือเหล่าบรรดาข้าราชบริพารขุนนางต่างๆเนี่ยก็เขียนฎีกาค่ะ ส่งให้กับเหล่าบรรดา ท่านเซี่ยเหวยในตอนนั้นนะคะว่าต้องการจะให้เจียงเฉียหนิงนั้นตายไปค่ะ คือตายในลักษณะที่ว่าฮองเฮาใช่ไหมฮองเฮาก็ต้องไปเฝ้านะคะ ไปตายตามจักรพรรดิสิอดีตจักรพรรดิของแคว้นนะคะ ก็คือเซินเจียนั่นเองค่ะ เจียงเฉียหนิงนั้นนางก็ไม่อยากตายนะคะ นางรักชีวิตของนางสุดๆค่ะ นางก็เลยแบบว่าต้องไปละต้องเข้าหาเซี่ยเหวยแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เซี่ยเหวยนั้นน่ะช่วยชีวิตของนางเอาไว้ค่ะ พอเข้าไปหาเซี่ยเหวยในเวลากลางคืนแล้วนะคะ นางก็ถอดเสื้อคลุมฟีนิกซ์นะคะของแบบจักรพรรดินีออกไปค่ะ จากนั้นก็ปีนขึ้นไปบนเตียงของเซี่ยเหวยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเซี่ยเหวยถามว่าอ่อนไหวไหมนะคะ มีความอ่อนไหวมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่ไหวนะคะ เกือบจะลงเอยกับเจียงเฉียหนิงเลยนะคะ แต่ว่าในทีวีหวานเห็นตัวอย่างแล้วเนาะ ก็เห็นแค่ว่าแบบดึงเข้ามากอดนิดๆเฉยๆนะคะ ดึงเอวเข้ามากอด แต่จริงๆแล้วในนวนิยายนี่เกือบไปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ อีกนิดหนึ่งก็เป็นเรียกได้ว่ามีกิจกรรมนะคะบนเตียงกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ก็เซี่ยเหวยนั้นควบคุมนะคะ แล้วก็ยับยั้งตัวเองเอาไว้ได้ค่ะ ไม่งั้นนะคะเซี่ยเหวยของพวกเรานี่ก็คงได้แอมนะคะฮองเฮาเมื่อชาติที่แล้วไปแล้วแหละ แต่ว่าโอ้มันก็จะเกินไปเนาะไม่พระเอกกับนางเอกนะคะ ไม่ได้สิ พระเอกของพวกเราก็ไม่ได้นางเอกเมื่อชาติที่แล้วนะคะ เหตุผลนะคะที่เซี่ยเหวยนั้นโอ้โหควบคุมตัวเองอดกั้นเอาไว้สุดๆเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเจียงเฉียหนิงนั้นไม่มีเสน่ห์นะคะ เพื่อนๆไม่ใช่เลยค่ะ เพราะใจเขาก็รักเจียงเฉียหนิงอยู่นะคะ แต่ว่าพอ เขานึกถึงว่าเจียงเฉียหนิงที่เป็นฮองเฮานั่นนะคะ มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับทางด้านโจอินจือค่ะ ก็เลยทำให้นะคะ เขานั้นก็เชื่อว่าเจียงเฉียหนิงนั้นเข้าร่วมกับกองกำลังของโจอินจือในตอนนั้นกับตระกูลเชี่ยค่ะ เพื่อที่จะกำจัดให้ตระกูลเหยียนนั้นล่มสลายไปนะคะ จากนั้นก็เลยได้ขึ้นเป็นฮองเฮาค่ะ ด้วยสิ่งนี้นะคะ ก็ทำให้เจียงเฉียหนิงนั้นแหมโอ้โห เป็นต้นเหตุด้วยที่ทำให้ตระกูลเหยียนนั้นต้องบ้านแตกสลายขาดค่ะ ซึ่งเป็นครอบครัวทางแม่นะคะ ที่เขารักมากๆของเซี่ยเหวยนั่นเอง ดังนั้นในที่สุดแล้วเซี่ยเหวยก็เลยปฏิเสธนะคะ ที่จะรับการเสนอตัวของเจียงเฉียหนิงนะคะ ถึงขั้นที่ว่าเจียงเฉียหนิงนั้นปีนขึ้นไปเรียบร้อยอยู่บนเตียงเรียบร้อยแล้วพร้อมสุดๆนะคะ ก็ไม่เอาค่ะ เอาละค่ะ หวานก็ตั้งนะคะ ชื่อคลิปมันก็แรงไปหน่อยเนาะเตะออกใช่ไหมคะ ไม่ได้เตะในลักษณะนั้น แต่ว่าเป็นการที่ก็เท่านี้ก็ทำให้เจียงเฉียหนิงก็อายมากๆแล้วละค่ะ แล้วถามว่าฉากเนี้ยนางจำได้ไหมจำได้ค่ะเพื่อนๆนางมาพร้อมความทรงจำนะคะ เต็มเปี่ยม 100% สุดๆนะคะ จากชาติที่แล้ว เพราะฉะนั้นในชาติใหม่นี้นางก็จำไอ้ฉากนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ